ตอนนี้ตีหนึ่งค่ะทุกคน ตีหนึ่งพรุ่งนี้ลีหยุดงาน ก็เลยนอนดูหนัง หิมะตก วันนี้หิมะตกค่ะทุกคนลีเลิกงาน4 ทุ่มขับรถกลับบ้านหิมะตก ปลายปี เอ้ยไม่ใช่ปลายปี ปลายเดือนกุมภาแล้วนะ หิมะมาค่ะทุกคน นึกว่ามันจะหยุดละ จะเข้าเริ่มฤดูใบไม้ผลิละ หิมะดันตก ดูสิ เนี่ยเวลาหิมะมันตกนะทุกคน ตอนนี้มันอยู่ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งนะ เวลาหิมะตกอ่ะ มันก็จะสว่างท้องฟ้ามันก็จะขาว มันก็จะมีไฟทางหลวงเนาะ ไฟหมู่บ้าน แต่จริงๆแล้วมันจะไม่สว่างมากเหมือนในมือถือนะ ดูอากาศยามเช้าทุกคนหมอกลง มันขาวไปหมดนะ หลังจากหิมะตกอะทุกคนหมอกมันก็ลงแบบเนี้ย ลงทั้งเมืองที่ลีอยู่เลย ลี <coughs> วันนี้อยากกินข้าว <laughs> วันนี้ลีอยากกินข้าวเลยใช้ หม้อหุงข้าวจิ๋ว เพราะว่ากินแค่คนเดียวเนาะ กินคนเดียวกะว่าหุงสัก2 มื้อนะ ก็จะใช้หม้อเล็กอันนี้ ลีก็จะมีหม้อใหญ่นะทุกคน แต่ว่า มันเปลืองไฟเนาะ เอาหม้อเล็ก ลีไม่ได้ไปร้านเอเชียนะทุกคน ลีก็จะซื้อ ข้าวยี่ห้อเนี้ยจากร้านขายกับข้าวที่นอร์เวย์เนาะ ยี่ห้อนี้ก็โอเค เป็นข้าวจัสมิน ก็โอเคนะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้ลีจะทำแกงส้มเนาะไม่ได้กิน ข้าวไอ้แกงส้มมาก็หลายหลายวันแล้วไม่ใช่หลายวันสิก็ครั้งล่าสุดที่ทำคลิปไปก็เกือบเดือนเนาะที่ทินกินใส่แกงส้ม ลีมีดอกกระหล่ำกับหัวลุยเนาะก็จะทำ ปลากระป๋องไม่มีกุ้งจริงๆแล้วลีชอบกินกุ้งไม่มีกุ้งไม่ได้ไปร้าน กับข้าวเนาะก็เลยจะทำใส่ ปลาทูหรือไม่ก็ปลากระป๋องนะอยากกินมากเลย จริงๆแล้ววันนี้ลีตั้งใจจะไปสวีเดนนะตื่นเช้ามากะว่าตั้งใจจะไปสวีเดนแล้วเมื่อคืนดูบรรยากาศนะก่อนนอนที่ลีถ่ายให้ดูแบบหิมะละอองหิมะแล้วก็หมอกลงพอตื่นเช้ามามันก็เหมือนเดิมทุกคนอากาศมันไม่เปลี่ยนมันก็ยังมีแบบละอองฝนแล้วก็แบบหมอกลงถนนก็เฉอะแฉะ ลีก็บอกกับแฟนเนาะว่าไม่ไปแล้วอุตส่าห์ตื่นแต่เช้าสงสารแฟนลีเนาะแฟนลีตื่นแต่เช้าเพราะว่าเราจะไปประมาณ3ขึ้นเรือไปประมาณ3 โมงเพราะว่าน้องหมาต้องพาน้องหมาออกไปเดินก่อนเนาะก็แฟนตื่น7 โมงเช้าพอลีตื่นมาลีก็เลยบอกแฟนว่าขอโทษนะฉันเปลี่ยนใจแล้วอะไรเงี้ยแกก็ไม่เป็นไรแกก็โอเคแกก็ไม่อยากไปเท่าไหร่เพราะว่าอากาศเนาะ ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวลีมาทำแกงส้มกินแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันคุยไปด้วยทำกับข้าวไปด้วย คือเมื่อวานเนี้ยลีเข้างานบ่ายทุกคนแล้วก็นั่ง ก็มีเวลางานเข้ากะบ่ายอะช่วงที่คนไข้อะเริ่มแบบเข้านอนแล้วหลัง2 ทุ่มเนี่ยมันก็จะมีเวลาเนาะพนักงานก็จะมีเวลานั่งคุยนั่งแบบเขียน รายงานอะไรอย่างเงี้ยผู้ คือคนไข้นอนแล้วเนาะมันก็ไม่รู้จะทำอะไรอะ ก็ ลีก็มาได้ยินเนาะได้ยินเพื่อนร่วมงาน2 คน เป็นคนนอร์ชนะเป็นคนนอร์เวย์ลี คือเขานั่งในห้องทำงาน2 คนแล้วพอดีลีก็เดินผ่านไปได้ยินพอดีมันก็ไม่ได้เป็นความลับเนาะก็ได้ยินลีได้ยินเขาพูดคำว่าพัทยาพัทยาอะไรเงี้ยลีก็เขาคงพูดเกี่ยวกับ ที่เมืองไทยเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการนินทาแหละลีก็ได้ยินว่าพัทยาลีก็เขาก็เลย เล่าต่อเลยพอเห็นลีเข้ามาเขาก็เลยเล่าต่อเลยเขาบอกว่าเขามีคนรู้จักอยู่เนาะเขามีคนคือคนรู้จักอีกทีหนึ่งอ่ะไม่ใช่ญาติไม่ใช่เพื่อนหรอก บอกว่าเป็นคนนอร์เวย์เนาะผู้ชายจะไปหาผู้หญิงไทยจะไปเที่ยวพัทยาเพื่อที่จะไปเอาผู้หญิงไทยมาเขาก็เล่าให้ฟังเนาะ เราก็บอกเราก็ ก็นึกในใจว่า ลีก็เลยพูดไปเนาะทำไมต้องไปพัทยาอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่ามันเขาก็คงรู้นะทุกคนใครที่อยู่นอร์เวย์จะรู้ว่าการที่อยากได้ผู้หญิงไทยผู้หญิงเอเชียเงี้ยไปพัทยาเงี้ยมันก็จะหาง่ายหน่อยจ่ายเงินแล้วก็คือคนความคิดที่นี่นะคะทุกคนเขาคือมันบอกต่อๆกันไปเนาะคนนอร์เวย์เขาจะบอกต่อๆกันไปว่าอยากได้เมียไทยเงี้ยต้องไปพัทยาไปภูเก็ต ไปเที่ยวเธคเที่ยวบาร์แล้วก็จะได้ผู้หญิงอย่างนั้นมาจ่ายเงินไม่เท่าไหร่คือลีได้ยินมามันก็คงเป็นจริงบางส่วนเนาะ ก็จ่ายเงินมาแล้วก็หิ้วมาอะไรเงี้ยบางคนพูดหิ้วเลยนะก็เอามาอะไรเงี้ยเราก็นั่งคุยกันเปิดอกคุยกันเนาะเขาเป็นผู้หญิงนอสองคนเขาก็มีความคิดแบบเนี้ยเขาก็รู้อยู่เขาก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่เนาะลีก็เลยเปิดอกพูดมันก็จริงอยู่ที่สมัยที่ฉันอยู่เมืองไทยอะนะพ่อแม่คนไหนที่อยากให้ลูกได้แฟนฝรั่งเนี่ย จะส่งลูกไปทำงานพัทยาภูเก็ตอย่างเงี้ยไปดงฝรั่งเงี้ยก็จะได้ผัวฝรั่งพูดตรงๆเลยได้ผัวฝรั่งอย่างเงี้ย มันก็จริงลีก็เล่าให้เขาฟังแต่มันก็ไม่ทุกคน ลีก็บอกไปเนาะมันก็ไม่ทุกคนเขาก็เข้าใจเขาก็รู้อย่างลีอย่างเพื่อนร่วมงานเขาเราก็มาจากคนธรรมดาหน้าที่การงานดีการศึกษาดีไม่จำเป็นต้องไปพัทยาอะไรเงี้ย เขาก็เลย พูดเนาะเขาก็บอกเนาะเนี่ย ผู้หญิงไอ้ผู้ชายหลายๆคนที่เขารู้จักเนี่ยก็ไปพัทยาเนาะได้คนไทยมามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็อยากรู้อยากเห็นเนาะเราก็บอกไปว่าเนี่ยอย่างที่บอกที่ลีบอกก็คือผู้หญิงพ่อแม่คนไหนที่อยากให้ลูกได้สามีฝรั่งเขาจะส่งไปพัทยาเลยแต่ลีก็บอกไปนะทุกคนลีก็บอกไปว่า ผู้หญิงไทยทุกคนน่ะที่ไปอยู่พัทยา ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องทำงานบาร์หรือขายตัวหรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเช่าเมียเช่าเหรอนั่นแหละก็ไม่ได้หมายถึงทุกคนพัทยามันก็มีสถานที่ดีๆเยอะผู้หญิงไทยที่ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับโรงแรมพนักงานทำความสะอาดหรือเป็นพวกไกด์พวกทำร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟธรรมดาก็มีคือไม่จำเป็นต้องไปขายตัวก็ที่จะได้สามีฝรั่งบางคนก็ทำงานดีที่พัทยาเนาะมีการศึกษาดีทำงานดีแต่ว่า คำว่าพัทยาไงทุกคนมันติดชะงักคือถ้ามาเรามาอยู่ที่นอร์เวย์ลีบอกเลยนะคะทุกคนถ้ามีคนถามว่าเธอมาจากไหน คือถ้าเราบอกว่าพัทยา นะคนไทยจะรู้ค่ะเราพูดกันตรงๆนี่แหละเขาก็จะคิดไปในทางลบเลยเพราะว่าดูจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็คนรอบตัวลีเนี่ย เขาจะยิ้ม นะยิ่งพวกผู้ชายเนี่ยลีทำงานกับงานบริษัทเอกชนกับพวกผู้ชายมาเนี่ยเขาจะยิ้มเลยยิ่งที่นอร์เวย์ทำสร้าง รายการทีวีนะเกี่ยวกับพัทยาเนี่ย มันก็ยิ่งตอกย้ำเลยคือถ้าเราบอกว่ามาจากพัทยาคือเกือบ 100% เขาจะคิดว่าเราทำงานแบบอย่างว่าแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ทุกคน คือ แล้วบางคนอ่ะเขาก็มีถิ่นกำเนิดเนาะบ้านเกิดเขาอยู่ ที่พัทยาโดยตั้งแต่กำเนิดเนาะเพราะว่าพัทยามันไม่ใช่แค่เป็นแหล่งอบายมุขแหล่งแบบมันมีสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็บ้านคนปกติธรรมดาเนี่ยค่ะธุรกิจเยอะมากคือไม่จำเป็นจะต้องไป บอกว่ามาจากพัทยาแล้วจะเหมารวมว่าเราไปทำอย่างนั้นไม่ใช่เนาะเพราะว่าลีก็อธิบายเพื่อนฟังเนาะเพราะว่าคนดีๆที่เขาเกิดที่นู่นเขา อยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เกิดเนาะทำอาชีพดีๆสุจริตเยอะ ลีก็เลยบอกเขาไปเนาะว่ามันไม่ได้ทุกคนเขาก็เข้าใจเขาก็เห็น การเป็นอยู่ของลีของเพื่อนร่วมงานลีหรือคนไทยรอบข้างก็มีเยอะที่ไม่ได้มาจากพัทยาหรือทำงานแบบนู้นเขาก็บอกว่าเขาดูออกคนนอร์เวย์เนี่ยเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาบอกเขาดูออกแล้วยิ่งสำคัญคือ การผู้หญิงไทยที่ดื่มเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอก มันก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกเหมือนกันว่าเราทำงานกลางคืนมาเพราะว่าธรรมเนียมประเพณีไทยผู้หญิงจะไม่ดื่มมากจะไม่สูบบุหรี่ดื่มไม่เท่าไหร่เพราะสมัยนี้เปิดกว้างกับผู้หญิงไทยดื่มกันเยอะแต่เรื่องสูบบุหรี่เนี่ยมันไม่ค่อยมีในวงของผู้หญิงไทยเนาะเขาก็จะคิดไปแล้วว่าถ้าสูบบุหรี่ด้วยเนี่ยแน่นอนเลยอะไรเงี้ยแต่ลีก็ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกหรืออะไรนะลีก็อธิบายให้เขาฟังเนาะว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วเขาก็บอกกับลีมาว่าเนี่ย เขาคือตรงเนี้ยลีรู้มานานแล้วล่ะเขาจะพูดกันเลยในวงของฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายฝรั่งอ่ะที่ผู้หญิงนอร์เวย์ไม่เอาแล้วอ่ะ คือที่ไปหาแฟนคนไทยหรือไปพัทยาก็หมายถึงว่าผู้ชายพวกนั้นน่ะผู้หญิงฝรั่งไม่เอาแล้วถึงได้ไปหาผู้หญิงไทยถึงได้ไปหิ้วผู้หญิงจากพัทยามาคือเขาพูดกันอย่างนี้นะทุกคนความหมายคือเป็นอย่างนี้จริงๆลีก็เข้าใจตรงนั้นรู้ตรงนั้นจริงๆใครที่เป็นคนไทยเราไม่ได้ปิดกั้นตรงนั้นนะคือเราเปิดกว้างลีพูดแบบพูดจากที่เข้าใจมาแล้วก็ มันเป็นจริงนะคือมันแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายที่ไปเอาผู้หญิงพัทยามา จะเป็นผู้ชายไม่ดี หรือ ผู้หญิงนอร์เวย์ไม่เอาแล้วบางคนนะแต่งงานกับผู้หญิงนอร์เวย์แล้วด้วยซ้ำมีลูกเต้าโตแล้วแต่ว่า อยู่กันไม่ได้ก็ต้องไปหาผู้หญิงเอเชียเพราะว่าผู้หญิงเอเชียเราเป็นแม่บ้านเนาะเป็นแม่บ้านที่ดีเป็นเมียที่ดีมันจะต่างกับเขาเรียกว่าธรรมเนียมประเพณีของคนที่นี่คนนอร์เวย์อย่างลีเคยเล่ามาแล้วผู้หญิงนอร์เวย์ผู้หญิงฝรั่งอะจะไม่นุ่มนวลแล้วก็ไม่เอาอกเอาใจเหมือนผู้หญิงไทยตรงนี้ก็มีส่วนด้วยไม่ได้หมายความว่าผู้ชายที่ไปเอาผู้หญิงเอเชียมาหมายความว่าผู้หญิงฝรั่งไม่เอาแล้วไม่ใช่ทุกคนนะคะไม่ใช่ทุกคนคือตรงนี้คือส่วนใหญ่แล้วผู้ชายฝรั่งเนี่ยจะแต่งงานกับคนนอร์เวย์ก่อนผู้หญิงนอร์เวย์ก่อนแล้วก็เลิกลากันไปแล้วก็ไปเอาผู้หญิงไทยก็เยอะนะแล้วลีก็บอกว่าผู้หญิงไทยอ่ะหรือผู้หญิงฟิลิปปินส์หรือพวกเนี้ย บางคนน่ะเขาได้สามีดีเยอะคือฐานะดีอย่างลีเคยทำเมื่อกลางปีที่แล้วลีทำไปปลายปีที่แล้วลีทำคลิปมาว่า ฝรั่งผู้หญิงฝรั่งอ่ะจะทำไมอิจฉาพวกเราที่ได้สามีดีฐานะดีการงานดี ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือเขาไม่สามารถที่จะบอกว่าผู้หญิงไทยฝรั่งผู้ชายฝรั่งที่ไปเอาผู้หญิงไทยมาเนี่ย หมายความว่าไม่มีฝรั่งผู้หญิงฝรั่งเอาแล้วไม่เสมอไปครับหลายคนที่รู้จักลีก็เล่าไปเพื่อนฟิลิปปินส์แฟนเขาก็แบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรแบบ engineer เนาะก็คือเป็นสถาปนิกของลีก็เป็นทนายลีก็ไม่อยากเล่ามากของคนอื่นที่ลีเห็นนะก็ทำงานดีเยอะดูหลายๆประเทศทางยุโรปดีลีดูช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะสามีเขาทำงานดีค่ะทำงานดีแล้วก็ไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็นผู้ชายชั้นล่างฝรั่งชั้นล่างกินเหล้าเมายาเสเพไม่ทำงานอะไรเงี้ยถึงไม่มีผู้หญิงฝรั่งเอาแล้วก็ไปเที่ยวพัทยาไปภูเก็ตอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เสมอไปมันก็มีค่ะทุกคนมันก็มีเยอะด้วยที่ลีสัมผัสมาในเมืองที่ลีอยู่ก็เยอะเนี่ยค่ะทุกคนลีก็อธิบายไปให้เขาฟังเขาก็เข้าใจนะคือเพื่อนฝรั่งกลุ่มเนี้ยเขาก็เข้าใจเขาก็รู้เพราะว่าเขาก็รู้จักทำงานด้วยกันมานานเนอะเราก็เปิดอกคุยกันวัฒนธรรมหรืออะไรยังไงประเทศไทยเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็คุยกันนะวันนี้ลียืนคุยทุกคนเริ่มเมื่อยขาแล้วเดี๋ยวลีจะทำแกงส้มอ่ะอยากกินมากเลยหิวข้าวแล้วซดกาแฟแล้วกาแฟมันไม่อยู่ท้องเนาะข้าวลีสุกแล้วก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแกะปลาแล้วก็แกงส้มกินนะแล้วก็มากินข้าวด้วยกันกับทุกคน